วันนี้แล้วค่ะ ยี่สิบแปด มกราคม น้องลิซ่าจะเข้าร่วมงาน Amazing Thailand Ambassador Exclusive Night ของทททค่ะ เปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาตัวใหม่ Feel All the Feelings โปรโมทการท่องเที่ยวไทยตลอดปี หกเก้า ณ วัดอรุณ ราชวราราม ราชวรมหาวิหาร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ทททค่ะ จะเปิดตัวลิซ่าและลิซ่ามโนบาลนะคะ ในฐานะ Amazing Thailand Ambassador ซึ่งจะมีการเปิดตัวอลังในงาน Amazing Thailand Ambassador Exclusive Night ในวันนี้ระหว่าง สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ รวมถึงเพื่อนๆแฟนคลับพี่ผู้โชคดีหลายๆคนที่จะได้เข้าไปร่วมงานในวันนี้ด้วยตื่นเต้นแทนฝุดๆไปเลย อย่างไรก็ขอให้โชคดี รอติดตามลูกปังๆ ซึ่งวันนี้เขาไม่มีไลฟ์ แต่ว่าเขาก็บอกว่ารอติดตาม Official นะคะ ของทางทททแหละ น่าจะมีการปล่อยออกมาเรียลไทม์อยู่นะแอดว่า ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าเขากลับไปพิจารณาหรือยังนะคะ เพราะว่าพี่ๆแฟนคลับนะคะอยากให้ทางทททเนี่ยมีการไลฟ์หน่อยบางช่วงบางตอนก็ได้นะคะ เพราะว่าต่างชาติก็รอติดตามอยู่ โอ้ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรโน่นนี่นั่น อย่างไรก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ รอติดตาม Official แต่ว่าเขาไม่ได้ห้ามเอากล้องเข้าไปซะทีเดียวนะคะสำหรับพี่ๆแฟนคลับก็ดี แต่ว่าจะต้องเป็นขนาดที่เขากำหนดนั่นเองนะอะยังพอมีลุ้นเด้อจ้า แน่นอนว่าเอ็ดว่ามันไม่ต้องปิดขนาดนั้นหรอกมั้งเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ควรที่จะมีความเคลื่อนไหวโน่นนี่นั่น แต่ว่าน่าจะเพราะให้สื่อเข้าไปเท่านั้นนั่นเอง เอ่อ Amazing Thailand เขาก็มีการนัดเราใช่ป่ะว่าเออขอความร่วมมือ แบบว่าช่วยเทรนแท็กให้หน่อยนะอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็มีแฟนๆถามว่าเอาตรงไหนมาเทรนคะ คือเขาอยากให้มีสาธารณะนะ สมมุติว่าถ้าเราได้มีดูไลฟ์ก็น่าจะเทรนกันถูกอะแต่นี่เราต้องรอภาพจากสื่อใช่ไหมคะ แต่ว่าโอเคถ้าเขาปล่อยภาพเรียลไทม์ก็โอเคนะเอ็ดว่า แต่เอ็ดว่าไม่นานเกินรอหรอกค่ะ อย่างไรก็รอติดตาม น่าจะเป็นแบบเรียลไทม์อยู่ เป็นรูปภาพอัปเดตคลิปโน่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็คาดว่าสื่อก็ต้องเข้าไปปะรอบนี้สื่อต้องเข้าไปแน่นอนนะคะ น่าจะมีอะไรดีๆเด็ดๆ ออกมาจากสื่อนี่แหละค่ะ แบบที่น้องลิซ่าออกงานแหละนะ คิดว่า ดังนั้นทททอย่าให้น้อยหน้า Nike Skims นะคะ รอติดตามความปังของลูกสาวได้เลย แล้วก็ล่าสุดค่ะสำหรับน้องลิซ่าที่ขึ้นแคมเปญ Nike ครั้งแรกกับ Nike Skims ล่าสุดนะคะทุกคนก็มีการ cover เพลงที่เขามีการระบุว่าสำหรับแคมเปญนี้มาในเพลง Queen of the Night ของมุราซากิค่ะทุกคนที่ทำขึ้นมาใหม่เพื่อแคมเปญนี้เลยนะคะ และไวรัลมากๆ เพราะว่าล่าสุดนะคะ คนเนี่ยแห่ cover Nike X Skims Lisa ค่ะทุกคนที่จะเป็นท่าเต้นนะคะในรอบนี้ โอ้โห มาถูกทางมากแล้วมันเคยมีปะมันก็คงเคยมีแหละค่ะ แต่ว่าลิซ่านี่คือไวมากๆนะคะสำหรับพี่ๆที่เขาออกมา cover ท่าเต้น แล้วก็เพลงที่เขาเรียบเรียงขึ้นมาใหม่ ซึ่งแอดก็มองว่าประสบความสำเร็จมากๆ แตกแตนสุดๆไปเลยอ่ะ นี่แหละถึงว่าทททนะคะมีการเปิดตัววันนี้บอกว่าไม่มีการไลฟ์อะไรต่างๆ นี่แอดอยากจะให้เขาเปิดตัวแบบตื่นตาตื่นใจคล้ายๆกับไนกี้เลยทุกคน เพราะว่าดูเหมือนว่าไนกี้จะแย่งซีนไปหมดแล้วนะคะเนี่ยอ่ะอย่างไรเราก็มารอติดตามค่ะทททก็อย่าให้น้อยหน้านะ ต่อมาค่ะว่ามาที่คอนเสิร์ตฮ่องกง Deadline World Tour Day สาม ค่ะมีโมเมนต์กระดุกกระดิกของน้องลิซ่ามาฝากทุกคนด้วยเห็นแม่ๆเขาหวีดกันนะเราก็อยากจะหวีดบ้างอย่างโมเมนต์นี้นะคะพี่เจนี่ก็คือรอน้องลิซ่าค่ะก่อนที่จะจับมือแล้วก็เดินไปด้วยกันใน part การร้องน่ารักมากมายแล้วก็ได้เห็นโมเมนต์นี้ค่ะทุกคนน้องลิซ่าของเราคือดุกดิกดุกดิกไม่ไหวนะคะเป็นการกอดกันกับพี่ๆแดนเซอร์น่ารักมากค่ะเพราะว่าดูเหมือนว่ามันจะส่งท้ายคอนเสิร์ตกันแล้วนั่นเองนะคะแล้วก็มีอีกโมเมนต์หนึ่งค่ะฮามากคือพี่ๆแฟนคลับเนี่ยเขาเขียนข้อความไปบอกว่าลิซ่าสวยเหมือนเวโกเวลอฟแล้วก็เขียนในข้อความที่เป็นคลิปนี่บอกว่าไม่รู้จะอธิบายลิซ่ายังไงเหมือนกันช่วยด้วยพร้อมกับอีโมจิหัวเราะนะคะคือน้องลิซ่าก็งงว่ามันคืออะไรอ่ะคุณพี่ประมาณนี้น้องลิซ่าเต้นไปทำหน้างงไปนะคะแล้วก็ครุ่นคิดอยู่อืมมันคืออะไร <laughs> แล้วก็ลงมาดูใกล้ๆนะคะเผื่ออ่านผิดฮามากแล้วก็ในช่วงองค์กรเนี่ยพี่ท่านเดิมนะคะก็ยังชูป้ายอยู่เนาะน้องลิซ่าก็ยังสงสัยอยู่เอ็นดูมากขอโทษค่ะและดูเหมือนว่าน้องลิซ่าก็ถามว่า we go we love คืออะไรอ่ะแล้วคุณพี่ท่านนี้นะคะเขาก็ตะโกนบอกลิซ่าไปว่าใน TikTok ใน TikTok แปลว่าสวยมากอ่ะแต่ก็บอกว่าน้องลิซ่าไม่น่าจะได้ยินหรอกอารมณ์นั้นนะคะ <laughs> น่ารักมากค่ะแม่คุณแม่ก็ไม่ได้ตามแบบว่าไวรัล TikTok ตลอดหรอกนะแอดก็งงเหมือนกันนะคะเนี่ยแต่ว่าอันนี้ก็คือเฉลยค่ะต่อมาค่ะน้องลิซ่ามีการถ่ายพี่ๆแฟนคลับช่วงท้ายคอนเสิร์ต Deadline World Tour Day สาม มันมากสนุกมากค่ะเต้าลิส entertain แฟนคลับตลอด ก็เป็นเรื่องราวทั่วไปค่ะที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่านะแต่ว่ากระแส NikeSKIMS คือดีมากๆค่ะทุกคนเขามีการ cover กันหนักมากนะคะดีงามมากมาถูกทางเรียกได้ว่าโอเคน้องลิซ่าสาย dance ก็ให้น้องลิซ่า present ความ dance ความเต้นแบบนี้นะมันเข้าทางมากๆเลยเพราะว่าภาพจำน้องก็ประมาณนั้นนะคะแล้วก็คนเขาก็รอติดตามแล้วก็รอ cover อยู่ด้วยโอ้โหมาถูกทางมากยิ่งเขาเต้นตามมันเป็นกระแสไวรัลมากๆนะคะทั้งขายของไปด้วยเนาะแล้วก็มีการ cover ไปด้วยคือดีมากดังนั้นค่ะวันนี้ก็รอติดตามน้องลิซ่าสำหรับ Amazing Thailand นะคะ